สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ตเยาชาแนลนะคะ ไปพานิลุยเป็นนครพนมมงคลมา ไปจะให้เปิดให้ผู้เจ้าเบิ่งข้างหลังรถรถเต็มซ้ำใดก็อยากได้ดอกไม้คือเก่า
เดี๋ยวพ่อถามบอก ทายัง เอาไปเฮ็ดก่อนที่เรานั่งมาหรอบอก เออเอ็มเฮ็ดก่อนแม่เลย
สิไปนั่งสิไปนั่งออฟฟิศบอก
บอไปเอามาโหลดไปฝุ่นเขาสิไปนั่งโต๊ะเอาดอกไม้ออกมา
สิย่างไปเองสบอ
เขาเสียไว้นี่ตัวละซุ่มหนึ่งนี่เขามีขาอยู่นี่
อ๋อมีหนูหนูเอาด้านนี้ไปให้แม่เยอะเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ให้ลูก ให้อยู่ในตอนไหนนะ
สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมโอ๊ตเยาวชาแนลแล้วก็โอ๊ตเยาวแฟมิลี่แฟนเพจนะฮะ
อ๋ออย่างนี้ พ่อหลันหมู่บ้าน โอ้ยหลงหวังว่าเปิดในบ้านของเจ้าของ
หมูหมู หมูตีลังกา
เอาไปลูก เอาหมู อุ้ยอันนี้ไม่ทำดอกไม้แม่ยุ้ย
อ่ะ
โอ้ยบ่แม่นหักเบิดและดอกไม้เพิ่น
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถือนี่เขาจะเอาหมูไปโอ้ยจะไปไหน
อ๋อมันก็ลงมาหมันยุ้ย
เอาลงมาที่เราทางดอกไม้ลงมาอย่างนี้
โอ้ดอกไม้ ดอกไม้เมืองหนาว
คุณ เต็มบ้านนั้นก็อยากได้
เอางานไปละ
นี่ลุยผู้มากดอกไม้
จบเลย
คนผู้งามเขาก็ปลูกดอกไม้ล่ะ
เออผู้คนแห่งงามต้น
ได้สิขี้ไล่คือเจ้าของ
โอ้
ผู้คนล่องแห่งงามจ้ะ
ปลูกไว้ให้ก็บ่รด
อุ้ยตัวสีงามๆบ้างเนี่ยเหรอพี่น้อง สวยเรือนนะจ๊ะ
เห็นลูกนึงเห็นมันเห็นมันทุ่งทุ่งทุ่งอะไรเห็นปะ
เอา
ไอ้ทุ่งมวยหน่อย
วิ
เออให้มันลูก
ไม่เสือพัก นี่ใช่ นี่ลุยผู้มักดอกไม้อุ้ยแต่สีงามเนาะค่ะมันแบบว่า มันคือต้นกระดุมทองมันก็สีดีเนาะ
อ๋อ มันอยู่โดนบ่
บ่คือดอกกระดุมทองน่ะแหมมันว่ามันบ่อันนี้เด้อดอกกระดุมทอง
โอ้เขามาดอกนี่ดอกงาม กับดอก
อันอันคิดสามารถมาพี่
ไปใส่
ปลูกที่คิดสามารถ
คริสต์มาสต้นคริสต์มาส
เอามาเสียไว้ปลูกหน้าบ้านพี่
ใช่
พี่
โอ้ยกับบ่เนาะเราก็ไปซื้อมาอีกอยู่บ่หลาย
อ๋อยาบ้านผมก็ซื้อไม่ล่ะเนาะ
ซื้อมาอย่างเดียว
นี่แม่เด้แม่ต้อมเด้
โอ้ยแม่ตามมานี่แล้วลูก
โอ้กระดุมทองไหมจกไปว่ากระดุมทองได้เนาะ
อันคริสต์มาสแยกสีแดงเอาตั้งไว้นี่เอาออกมาตั้งไว้นี่
นี่ อ๋อมีสองต้นตัวนี้
โอ้ยต้นกระดุมทองอะไร
กระดุมทองมันจังแบบว่างามตลอดเวลา
งามมากเลย อืมแม่โยมมันงาม
นี่ตั้งไว้หัน สิปลูกคัน
ดีบ่
โอ้
เอา
ผ่านสีแดงต้นเอาไปไว้แก่พุ่น เอาสีชมพูมาตั้งกลาง
โอ้
สีชมพูมาใส่กลาง
ต้นมันซื้อต้นหยังก่อนนี่
ต้นคริสต์มาส
เอาต้นคริสต์มาส
คริสต์มาส
ใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วนะครับ นี่ลุยแล้วครับไว้หาของเรา
งั้นไม่เอียกมันว่าใส่หมองต้นนั่น ทุเรียนตอมต้นลำไยหน่อยๆเออ
อืม โอ้งามเด้อ
ประธานไงก็จะเป็นภูมิออกนี่สิบ
อ๋อ
แต่ว่าใบมันงามเนาะ
มันมีดอกได้นี้ก็เป็นใบนี้สีละ
แต่เป็นใบ
ใบอ่อนมันจะเป็นสีสีมันเกลียมันก็จะเป็นสีเขียว
โอ้
ซุ่มโป่งว่าไหมก็จะเป็นสีนั่น
งามด้วยเหรอ
ซ้ำเป็นดอก
เออก็ซ้ำดอกมันนี่ ต้นนี้แบบใช่ไหม
เออซาร่าซุ่มนี่
ฮะ
สลา
ปลูกสลายอีกแล้ว
เอ้าใครเป็นวะ โอ้ย
ย่ายย่ายอันนี้ปลูกดีเด้อ
มาแล้วจะทำแล้วต่อ
มาว่าอีหยังนี่ รถเต็มรถเต็มมาได้ก็ซื้อ
บางทีอันอันอันล่างถวยก็ไม่หมองตั้งหันบักไม้
ใส่เอามาล่างหนึ่งอยู่
เอามาหาอยู่ล่างหนึ่ง
เดี๋ยวสลับ
คุณแม่คุณแม่ผู้มักดอกไม้พี่น้อง
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยคุณแม่ เพิ่งเลย
สวัสดีค่ะ
เบิ่งง่ายมากอยู่บ่
งามคัก
งาม
นี่ย่ายร้านนี่ปลูกนี่เด้อ
งามคักเลยคุณแม่ว่า บุญต้นคริสต์มาสไปเบิ่งต้นคริสต์มาส
อะไรต้นคริสต์มาสปลูกค่ะ
อันนี้อัน คือบ้านน้ำปัก
อ๋อซื้อไม่ก็ได้ดอกยาย
นะจะซื้อๆมาอยู่
ปลูกซ้ายอันนั้น
อันปลูกสีแดงปลูกหันชมพูปลูกนี่แล้วก็แดงปลูกหันให้มันซับว่า
อันเดียวว่างไว้แล้วเราปลูกค่ะแล้ว
ซับไว้แล้วแม่นบ่นั่น
ประธานใหญ่มากจะเป็นปุ่มโค้ง
เออ
ซับไว้แล้วแม่นบ่นั่น
เอาไว้แล้ว
เออ
มองปลูกรถ
เออ
เว้
งามคักแล้วแต่สีงาม
ย นี่ว่ามันสิบ่
มาหอมเด้อ
งาม
เป็นชะมา
สีเหลือง
แต่มันก็ลองล็อกล็อก
โอ้
โอ้ยส่วนเพื่อนสิแล้วก็ปลูกจังซื้อมาใหม่
สิปลูกสารบานนี่
อาจีกระถางสิไปไว้ศาลาผมเด้
ขึ้นกระถางนะ
ไปแต่งศาลาไว้หมองไทย
ซุ่มนี่แม่นเบิดนี่แม่นบ่อันนั้น
อืม
มาแม่
มีแต่ซ้ำนั้นบ่ปลูกเออ
เออ
มาถึง
แต่ว่าอันนึงว่าสิไปตั้งไว้ทั้งไม้
เริ่มแล้ว
มามันก็บ่
มันอ่อน
ไปไหน
ตั้งให้มันตกลงแตกบ่ล่มกระดอก
เออมันล่มมันสั่น
มันล่ม
มาหิวมากมา
ยังไปมา
มาแม่ลูก
มันสิรุดมันสิรุดอันเกือบ
ถ้าเหลือตัวละสองถุงก็ได้เด้เนาะ มันบ่
อืม
เออได้อยู่เด้อล่ะ วันใดวันนั้น
อยากได้แต่ต้นโดนเป็นต้น
โอ้ ต้นคริสต์มาส
โอเคมันมานี่
บ่บ่เป็นหยัง
สีม่วงนี่ละเอาไป
มันจะเปียโต
สีม่วงเลย ประดับเนาะ
ม่วงนี่นะ
มากระถางหนึ่ง
นี่ลุยผู้มักดอกไม้
ตั้งประดับกลางโต๊ะ
งามเนาะ
ก็อยู่
คือสีงามเลยฮะ เป็นสีงามมาก
กระถางนี้เอาตั้งไว้นี่นะ
เอาหมูเอามาได้ยี่สมบัติ
ได้ เก่งนะ
เป็นไง
แล้วก็ไปใส่มือก็ได้ใส่ทางไหนก็ได้ ไม่ได้ตากง่ายได้หรอ ไม่ได้ตากง่ายได้หรอ
เออใส่ไว้เลยไหม ว้าว
เลอะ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 
โอ้งามเลย
ยังไม่ได้หนังว่าจะน้อง
ว้าว
นี่ว่า
ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา ธรรมดา
ครับโต๊ะเพชรเล็บ
เอ้าแต่เท่หน่อยก็ไม่ยกซอยไอ้เอ้ยซอยใหญ่
ก็ได้
เอาโต๊ะ ทุบไปแม่
โอ้ใจเย็นเจ๊
หัวดอกไม้เอาเอง
เจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊
อย่าหัวเสียบแล้ว
เอาไอ้เอา น้องแม็กไปไหน
มันบ่โหดจะเสีย
มา
หมาเขาเลยเงินเดือนอยู่
เอาก็
ไอ้ไม่ทนลูก
ได้มาไปนะ
ไม่หนาทีไอ้แล้ว
ไอ้หัวอยู่หมู่บ้านก็มันมันอยู่หมู่บ้านนี่เราก็เหมือนหัวอยู่
บ่โหดเด้
ไปได้มาไปลูก
ไปเสียงให้ยัง
โอ้
จบตัวละ
อันนั้นเอาทำ
นี่สีนี่โอ้ยคืองามเหมือนเลยดอกสี
เอาสีแดงไหม
งามโอ้ นี่เนาะดอกสีนี่งามเนาะมันสีเข้มเนี่ย มันดอกกุหลาบสีที่จังดอกกุหลาบเนี่ย
มันล่วง
หลวงว่าสั้นจะว่าเฮ็ดมาเลย
ลุยหดน้ำเองเลยพี่น้อง มาหมักดอกไม้เรา
ไม่รู้ค่ะ
นี่รุ่ยผู้มักดอกไม้เห็นอยู่ไสกับ
ลุยลุย ลูกลูกลูกแยกกลับเลย
จอดซื้อ โอ้ยหวังใจมาได้ก็ย่อมลงทุนนางมาเลย
เจ๊เจ๊เย่าลูกไฟมัน
ก็รู้ยายต่ำคือกัน
มาหมักยังเจ๊
บ่บ่เสียกันให้ดีเนาะ
โอ้ยไง
หาส่วนไม่ไงซื้อ
จอมานะ
หลังมือหลังมือ
อันนี้ไว้เหมือนกันนะสิบ่ะ
เดี๋ยวใส่มันมีสีใดแน่
มีมีหลายสีอยู่เลยสีเหลืองกับสีชมพู
นี่ว่านี่จ้ะ
แล้วบ้างมันดูกัน
มึงดอกไงครับคุณดอก
โอ้ยมันสีลมอยู่เย็น
นี่ของเขา
ตากินนี่โคตรเลยบ่
ตักอยู่นี่คนเลย
แต่อยู่นี่หมดเลยน้ำไม่มีหมดนะครับ หน้าคนจกซาบอ่ะ
ตัวนั้นก็บานดีแท้
พวกงามเลยเนาะ จบไปวะดาวเรื่องไหม
ทุ่งดอกราเมนเดอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาดาวเรื่องก็เป็นสีนี่
เอากระสีเหลือง
บอสออกเป็นสีออกเป็นช่องๆหมดเลยดาวเรื่อง คนละพันป่ะ
เอออันนี้มันพันดอกใหญ่ไง
อันนั้นพันดอกหน่อย
โอ้
เราว่ามันเปียกไปเลย เปียกไปแล้ว
ใส่ใส่สุดแต่งงานมาอย่างที่จอย
อะ
ใส่สุดแต่งงานมาถ่ายรูปอยู่นี่ได้เลย
โอ้เจ้าก็มาเจ้าก็มาแต่งข่อยอีกจ้ะหรอ
พี่วิดดิ้ง
ทายพี่เวดดิ้งเนาะ
ไปคนก็ไม่ขอเยอะ
ผู้ใดสิมาแต่ง
เอามา มาสิฮด
โอ้ยขันกดกันมาให้กันยังสิว่ามาแต่งเป็นอย่างเนาะ ข่อยก็แต่งข่อยเอาเองตัว
ปล่อยนะ
ตาย
โอ้ยงามมากนะมันขึ้นสีเหลืองอาราม จบครับพี่น้องจบครับ
เออสวนดาวมหาเสียเนี้ย
ไม่ไหวใช่แล้ว
ดอกไม้ ยามยามมันสีงามเนาะยามจะเป็นตกดินวะ
ฮะ
เสีย
ใส่ใส่ละหนู สีขาวต้นหน่อยเนาะแต่ว่าดอกมันหลายหลาย
ดอกเบญจบะบอพิษ
เธอเธอ
ที่นี่ก็สวยนะ
โอ้ใช่หน่อย รดน้ำ ต่อไปจะเป็นการ นี่ดูจะจัดดอกไม้จัดจัดแบบ
ต้องของไม่ถึงหมดเถอะ
ไปไหนจ๊ะ
แบบได้เจ๊
จะมีวันนี้เนาะ โอ้มีกระถางเดียว
กระถางนึงเอาไว้
สีขาว
สวยมากเลย
เขามีแถมหอยมาพร้อม
สวยงามมากเลยนะครับ
อืมอืม
จบบ่พี่น้องจบบ่
เออขอ
ที่ขามันเตี้ยเนาะ
ถึง ยุ้ยขอหัวถึง
ก็บอกแล้ว
ขอยเตี้ยเกินไป
บอกแล้วว่าเสีย
ก็หนูก็หนูเกิดมาเตี้ยไงลูก
เย้ยมองเจ้าของคอยสูงซ้ำเจ้าและย่าเย้า
เอออย่าล้มนะหนูโอ๊ยวิ่งวิ่ง
อืมละ
วิ่งล้ม เอาไปทางนี้ได้ปะตกบ่
อืมแต่ถ้ามันอยู่แล้วอ่าเอาไปใส่
เสียง อืม
จัดดอกไม้
อืม
สีเหลืองเดียวกันเนาะ มันสีเดียวกัน
ยัง
ตายเลยว่าตายเลย
เออแต่ว่าต้องต่อไปซ้ำนั่นละ เสร็จแล้วนะคะเอาไม้มากันแล้วเรียบร้อย จับได้ป่ะ
เจียเจ้า
ผู้ใดใหม่มากันเอาไปแม่นั่นเอานั่นไปแม่
การเลยการเลยครับ ฮะ
สีเหลืองไปที่ดี
นี่ สุดเล่นมาสุดขอบเล่นปะ
เออจับไปแม่นั่นล้นจะสิ
หาไปสุดขอบ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ
เสียงเจียเลย เจียอยู่ อู้เจียวเจียวแจ่มแจ้ง แจ่มแจ่มมากๆ
เสียงเฮี้ยงค่ะเขาเที่ยงกลางวัดตัวจียาว
อ๋อมันก็สิชี้กันพอได้มัน
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้กันดีนะครับผมมาเรียนดอกไม้ให้ คุณนิลุยนะครับ
สวัสดีนะคะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตยาว Channel แล้วก็โอ๊ตยาว Channel เอ้ยโอ๊ตยาว Family แฟนเพจนะฮะ
<laughs> มื้อนี้พานิลุยไป
ไปไป
นครพนมไปไหว้พระศรีสัตนคราชมาแล้วนะคะก็
จัดสวนพี่น้อง
รถติดบ่ได้นางก็อยากได้ดอกไม้ซื้อดอกไม้มาคือเก่านางผู้มักดอกไม้เนาะพี่น้องเอาละสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยา
ไปพ่อดอกไม้จัดสวนอีกแล้วเนี่ย สวัสดีนะคะสวัสดี
Channel ด้วย เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
หนาวพี่น้องอากาศเย็นเริ่มเย็นแล้ว